สวัสดีครับผมพลอยครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Insight Podcast คุยทุกเรื่องที่อยากคุย EP 7 ครับผม
โอ้โฮเดินทางมาถึงเลข7แล้วนะพลอยนะ
ครับแต่วันนี้คุณเฟิร์สเราจะนำประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์มาคุยกันสักหน่อยฮะ
ครับ อืม นะเผื่อใคร
เปลี่ยนบรรยากาศกันเล็กน้อย
เผื่อใครพลาดประเด็นสำคัญในรอบสัปดาห์ไปใช่ไหมพลอย
อ่า มันก็มีข่าวเก่ามั่งข่าวใหม่มั่งปะปนกันไปนะคุณเฟิร์สแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นประเด็นข่าวที่น่าสนใจอะว่าแบบ มันมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างเนาะทั้งในและต่างประเทศครับผม
โอเคครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มข่าวแรกจากแบรนด์ใหญ่เลยดีกว่าคุณเฟิร์ส
ครับ
ก็คือ Apple นะฮะตอนนี้เปิดตัว MacBook Air รุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาอัปเกรดเป็นชิป
โอ้โฮ
M3 แล้วคุณเฟิร์ส
โอ้โฮแฟนคลับถูกใจไม่น้อย
อ๋อ ใช่หลายคนรอคอยนะผมว่า อ่าแล้วรุ่นนี้นะคุณเฟิร์สเขามี2ขนาดให้เลือกนะครับก็คือมีทั้ง รุ่น13นิ้วกับ15นิ้วครับ และมี4สีให้เลือกคุณเฟิร์สมีสี
อืม
Midnight สี Starlight สีเทา Space Gray แล้วก็สีเงินครับ
ครับผม
แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะคุณเฟิร์สจอ13นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่39,900
โอ้โฮเฮ้ยราคาดีอยู่นะ
นะครับ ใช่แต่รู้สึกมันจะแพงกว่าเดิมไหม
ใช่ๆๆ
แพงกว่าน่าจะ3-4พันไหมคุณเฟิร์สประมาณนั้นไหม
น่าจะแถวๆนั้นนะครับผมจำราคาไม่ได้นะน่าจะ 2-3,000ประมาณนั้น
เออ เออ ส่วนจอ15นิ้วเนี่ยจะกระโดดไปอีกนิดนึงเลยก็คือ เริ่มต้นนะ47,900ครับ
อืม
โอ้โหแต่ชิปเขาแรงเลยนะตัวเนี้ย
ต้อง
โอ้
ก็ต้องชมเขาอะเนาะเขาเป็น
อืม
แบรนด์เดียวตอนนี้นะที่เอา ARM มาอยู่บน โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ PC ได้
ใช่ แล้วผมมองอย่างนี้คุณเฟิร์สผมมองว่าคนที่อยากใช้ชิป M3 อ่ะเขากำลังรอ MacBook Air อยู่นะเพราะว่ามันเป็นโมเดลที่พกง่ายอ่ะ
อืม ใช่มันขายความเบา
เออ แล้วตอนเนี้ย ใช่ แล้วมันเหมาะกับทั้งคนทำงานแล้วก็นักเรียนนักศึกษาด้วยนะ
อือฮึ
เออครอบคลุมเลยอ่ะตัวเนี้ยน่าสนใจมาก คุณเฟิร์สจะมีอะไรเสริมไหมฮะสำหรับข่าวนี้
ข่าวนี้นี่ก็มีเสริมให้นิดหนึ่งครับว่าการมาของ
ครับ
MacBook Air M3 เนี่ย หลายคนอาจจะดีใจแต่ก็มีน้องคนหนึ่งนะพลอยเขาได้
อืม
ลาวงการไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ Apple ประกาศ
น้องคนไหนฮะ
ยุติขาย Apple MacBook Air M1 นะครับ
โอ้โหน้องคนแรกเลยเนาะ
อาการ ใช่ก็คือการมาของน้องคนใหม่ก็ทำให้น้องคนเก่าเขาต้องลาวงการไป
อืมโอ้คุณเฟิร์สพอคุณเฟิร์สพูดมาอย่างนี้ปุ๊บผมนึกขึ้นมาได้นิดนึงเลยคือไอ้เจ้าชิป
ครับ
M3 เนี่ย ทาง Apple เขาเคลมไว้ด้วยนะว่าแรงกว่า M1 เนี่ยประมาณ 60%นะ
โอ้โฮนี่
โอ้โห
เฉลี่ยก็ปีละ30เนาะเพราะผ่านมา 2ปี
อืม Apple พูดอย่างนี้นี่ไม่ใช่ขานะครับแต่มันคือขิงนะอา
<laughs>
ขิงเต็มๆเลย
โอเค แล้วก็ตอนนี้เห็นมีเปิดจำหน่ายบน
โอเคนะ
Apple Store Thailand ด้วยนะ
มาแล้วนะ
Apple Store Online Thailand
โอ้โฮ
โอเค
กดผมว่ากดจองกันกระหน่ำแล้วมั้งป่านนี้นะครับ
<laughs> ใครที่สนใจก็เข้า Apple ได้เลยครับ
อืม โอเคงั้นเรามาข่าวถัดมานะคุณเฟิร์สข่าวที่2คราวนี้เปลี่ยนมาวงการรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างนะครับ
ครับ อือฮึ
มีรายงานข่าวมาคุณเฟิร์สว่าแบรนด์ BYD เนี่ย ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของจีนนะครับขายรถยนต์ไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ปี2024ที่ผ่านมานะคุณเฟิร์ส
ครับ
ขายไปได้ตั้ง122,311คันนะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ปรบมือ <chuckles>
โหดมากนะ
เออ
แต่คุณเฟิร์สยังไม่หมดฮะ ปีที่แล้วในเดือนเดียวกันนะขายไปได้เกือบ200,000คันนะอันนี้ยอดตกแล้วนะ
อา
เออนี่คือยอดตกแล้วนะ เออ
แต่เดี๋ยว
ซึ่ง
คงเพิ่มอะพลอย
ใช่คุณเฟิร์สเราจะบอกว่านี่เพิ่งจะเข้าเดือนมีนาใช่ไหม
อืม
ตอนเนี้ย BYD ขายรถยนต์ไปแล้วทั้งหมดนะ 320,000คันในประเทศจีน
อืม
โอ้โฮขายดีจริงๆแบรนด์นี้นะไม่ได้ขายดีแค่ในไทยเนาะ โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
ก็เป็นการการันตีได้นะว่าชื่อเสียงเขาเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
อืม
BYD Build Your Dream
ใช่ ใช่เออแต่ผมชอบชื่อแบรนด์เขานะ เออเขาคิดโอเคเลยเนาะแบรนด์เขาเนี่ยตัวย่อเออ คุณเฟิร์สมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็ไม่มีครับ ก็ต้องมารอดูตลาดในเดือนถัดไป เพราะว่า BYD เนี่ยเพิ่งประกาศราคาตัวโมเดลผลิตในไทย
อื
นะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่
ม
BYD Seal Auto 3 อะไรเนี่ย ปรับลงหมดเลย
อ๋อโอ้โฮงี้ขายดีขึ้นไปอีก
นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าดีขึ้นหรือเปล่านะ
แม่
แต่ว่าผมเชื่อว่าก็น่าจะขายดีขึ้นนะ
อืมๆๆๆ
อืม
โอเคงั้นมาดูข่าวถัดมาครับ คราวนี้มาดูวงการ AI กันบ้างคุณเฟิร์ส
ครับ
Gartner นะครับเป็นบริษัทวิจัยเขาบอกว่าเขามีการคาดการณ์ออกมาคุณเฟิร์สว่าภายในปี 2026 เนี่ย พวกเราเนี่ย user ต่างๆเนี่ยจะใช้ Search Engine บนเว็บไซต์น้อยลงถึง 25%เลยนะ
อืม
ปีหน้าเองนะเออ
เร็วมากเลยนะ
ไม่ใช่ปีหน้าสิคุณเฟิร์สปี 2026 อีก2 ปี
อืม
เออคนจะใช้น้อยลงไปอีกถึง 25%นะครับและจะหันไปใช้ Generative AI มากขึ้น ตัวอย่างเช่น ChatGPT แล้วก็โปรแกรม Claude ครับแต่โปรแกรมนี้ผมไม่เคยใช้นะ แต่เขาบอกว่าคล้ายๆ ChatGPT เหมือนกัน
อืม
โอ้โฮอันนี้ มันโยงไปถึงเรื่องที่เราเคยพูดเรื่อง AI ไปแล้วด้วยนะคุณเฟิร์สว่าแบบเออ มันอาจจะแบบว่ามาแทนที่ Search Engine จริงๆนะ
ใช่ ๆ เหมือนถ้าใครฟังวีกก่อนเนาะ เราก็เคยวิเคราะห์เรื่องนี้กันไปแล้ว
อืม ผมก็เลยหยิบมาคุยเลยคุณเฟิร์สว่าแบบเออมันมีแนวโน้มจริงๆนะ ว่าคนจะแบบว่าลดความ
อะฮะ
สนใจในการใช้ Search Engine ลงไปจริงๆ แล้วเราก็เคยวิเคราะห์กันไปนะคุณเฟิร์สว่าคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือกูเกิล
ใช่ ๆ
เออ ผมว่าตอนนี้นี่ปรับทัพกันจ้าละหวั่นเลยครับสำหรับ Google นะฮะ คุณเฟิร์สมีอะไรเสริมอีกไหมฮะสำหรับข่าวนี้เกี่ยวกับ AI
ก็อย่างที่เคยวิเคราะห์แหละพลอยไม่ประหลาดใจนะ แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมาเร็วกันขนาดนี้
อืม ใช่เพราะว่าปีนี้มันหนักจริงๆนะเรื่อง
นะครับยังไงเรา
AI
ได้เห็นอยู่แล้วแหละพลอยการ disrupt
อืม
อืม
แต่อยู่ที่ว่าตอนเนี้ยใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเนาะต้องรอดูฮะ โอเค
ครับ
ข่าวถัดมาครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของ Product ที่จะมากันบ้างคุณเฟิร์ส มีข่าวหลุดออกมาฮะว่า Samsung เนี่ยกำลังจะเปิดตัว Galaxy Z Flip 6ครับเพราะว่ามันมีเหมือนภาพ render หลุดออกมาแล้วคุณเฟิร์สมันเป็นยังไงครับรุ่นนี้
อา ไอ้ Galaxy Z Flip 6 นะครับ
มัน มีอะไรดีครับ
คือตอนเนี้ยก็ข้อมูลยังมีหลุดออกมาได้ไม่เยอะเนาะ แล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรดี ดีไซน์ที่หลุดออกมาเนี่ย หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามว่า มันแตกต่างจากเดิมยังไง เนาะ แต่ว่าข้อมูลสเปกที่หลุดออกมาเนี่ย
อืม
มันก็จะมีจุดที่บอกว่าครั้งนี้ Samsung เขาจะมีการพัฒนาแบตเตอรี่ของตัว Flip เนี่ย ให้บางลง แต่ว่ามี เขาเรียกอะไรดี ขนาดความจุที่มากขึ้น
อ๋อเอาอย่างนี้ก็แสดงว่ามีสิทธิ์ว่าเครื่องมันก็จะเล็กลงเปล่าคุณเฟิร์ส
เหมือนสวนทางกัน เครื่องเล็กลงไหม ผมว่าน่าจะบางลง เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า
อืม
ในตลาดตอนเนี้ย เรื่องราวของมือถือจอพับที่ Samsung เป็นคนเปิดก่อนเนี่ย แต่กลับ
อืม
ทำมือถือให้บางเนี่ย สู้แบรนด์จีนไม่ได้เสียงั้น
อืมอ๋ออย่างนี้เข้าตำราเลยคุณเฟิร์สเปิดก่อนได้ปูดใช่ไหม
อา อา <laughs>
<laughs> ใช่ไหมอ๋อ
อา ใช่ ก็คงอย่างงั้น
แสดงว่าเปิดก่อนอาจจะไม่ได้เปรียบเสมอไปนะคุณเฟิร์ส
ใช่ ก็ อย่างที่ ถ้าใครดูรีวิวบน Insight Daily ก็จะเห็นว่าอย่าง
อืม
Oppo Find N3 เนี่ย ก็มีขนาดความบางที่บางกว่าตัว
ครับ
Z Fold อีกนะ Z Fold 5
อืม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 
หรือล่าสุดแม้แต่ Honor Magic เขาก็บางกว่านะ
ครับ
ฉะนั้นแบบว่าฉะนั้น
อืม
เขาเรียกอะไร Samsung ก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการทำให้มือถือจอพับ
หน้าจอเนาะ
ตัวเองมันบางได้อะ
อืม เออแล้วมันมีประเด็นนี้นี่ด้วยใช่ไหมคุณเฟิร์สของ
โอ้
Oppo เวลาเขาพับอะเหมือนกับว่าไอ้รอยพับหน้าจอมันจะไม่เห็นนะใช่ไหมแต่ของ Samsung มันเห็นใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถึงแม้
เออ
ซีรีส์ 5 ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะของ Samsung
อืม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 
เออ แต่ว่าก็ยังเห็นนะ ก็ยังเห็นอยู่
อืมอืมเออคุณเฟิร์สแต่มันไม่น่าเชื่อเนาะว่าซัมซุงทำมือถือจอพับมาได้หกรุ่นแล้วนะ
เออ ใช่ อันนี้ก็ต้องชื่น
เออไม่น่าเชื่อนะ
ชมเขานะ เพราะว่า
เออไม่น่าเชื่อ
จำได้เลยนะว่าในตอนแรกที่ Samsung มันออกมา
อืม
Z Fold กับ Z Flip รุ่นแรกเลยอะ แล้วราคามัน
ครับ
50,000-60,000 ทุกคนก็บอก "โอ้โฮบ้าไปแล้วใครมันจะใช้
ยี้เลยอะ อืมน้องยี้เลยอะ
" ใช่ แต่ว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็รู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ย มันเท่นะเว้ย อย่างกับมีมือถือกับแท็บเล็ต
ผมยังชอบเลยคุณเฟิร์ส
เออ
ผมยังชอบเลย
แต่ตอนนั้นก็พอเราเหมือนมาเห็นอนาคต ก็คือตอนนี้เนาะ ถ้ามอง แล้วถ้าเราอยู่ตอนนั้น แล้วเราเห็น Gen 5 ตอนนี้เราก็คงรู้สึกว่า โอ้โฮ ทำไมมันหนาจังวะ
นั่นน่ะสิ
เออ ก็ต้องชมแหละ
แต่ผมว่าซัมซุงเขาก็พัฒนาเรื่อยๆแหละผมว่าไม่งั้นเขาไม่ออกบ่อยขนาดนี้หรอก เขาต้องมีอะไรดีมั่งแหละเนาะ
อืม แล้วก็เขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นผู้เปิด แต่เขาก็โดน
อืม
คู่แข่งแบบ ทำหลายอย่างแซงหน้า ฉะนั้นก็ครั้งนี้แหละครับ ก็ตามข่าวก็คือ Z Flip 6 ก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางลง
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยบางลงแต่มีความจุมากขึ้นใช้งานได้นานขึ้น
โอ้แจ่มเลยภาพรวมคือพัฒนาขึ้นเกือบทุกด้านนะคุณเฟิร์ส
อืม ใช่ครับ
โอเค
โอเค
งั้นมาดูข่าวถัดมาครับคุณเฟิร์สยังคงอยู่ที่เรื่องฮาร์ดแวร์เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อา
แต่เป็นเกี่ยวกับ iPhone SE Gen 4 ครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ สาวก Apple รอคอยเหมือนกัน
อืม
ครับมันเป็นยังไงฮะคุณเฟิร์สช่วยเหลาหน่อยฮะ
ก็ลือกันมาน่าจะ <chuckles> น่าจะปีเกือบ2ปีแล้วนะพลอยเนาะกับการที่
โอ้โห
Apple เนี่ยจะปล่อย iPhone SE Generation ที่ 4สักทีนะหลังจากที่โอ้โฮเว้นมาเกือบ 2 ปีเต็ม
อืม อืม เล่นตัวเหลือเกิน เล่นตัวจริงๆสำหรับรุ่นนี้
แล้วก็ ใช่คือต้องบอกก่อนว่า iPhone SE เนี่ยเขาทำ target ได้ดีมากๆนะในการไปแย่งตลาด
อาๆๆ
Mid-range ของ Android
ใช่
เออแต่ว่าด้วยเหตุอันใด ทิมคุณลุงทิมเขาก็เลยเหมือนกับชะลอออกไปนะครับบางกระแสข่าวเขาก็มองว่า
อืม
มันเป็นการทำให้ภาพลักษณ์ของ Apple มันเสีย
อืม หรือว่าคุณเฟิร์ส
บางกระแส นะ
เขาอาจจะแบบอยากจะไปขายพวก
ครับ
iPhone รุ่นปกติเปล่า
เออก็เป็นไปได้
อืม
อืม แต่จริงๆ iPhone SE target เขามันคือกลุ่มผู้ใช้งานที่มองหาแบบมือถือหลัก 15,000 20,000 นะ
อืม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 
อืม ก็กระแสข่าวหนึ่งก็บอกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือ คนก็จะแห่ไปซื้อ iPhone SE กันเยอะก็เลยทำให้แบบว่าสินค้า
อืม
line up บนมันถูกปล่อยออกไปไม่ได้โดยเฉพาะแบบ สมมุติ iPhone 15ใช่เปล่าก็ตัว15เฉยๆอย่างเงี้ย เออมันก็ถูกขายไม่ได้อันนี้ก็เป็นกระแสข่าวเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
Apple เขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาถึง ไม่ปล่อย iPhone SE
อยากจะ ออกเนาะ
สักทีเนาะเออ
อืมแล้วก็ยัง แล้วก็คิดแล้วเขาก็ไม่รู้คิดยังไงว่าเออทำไมยังอยากจะทำอยู่ต่อเนาะ
อืม
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
แล้วก็ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็ถ้าใครตามบนเพจก็จะมีการรายงานว่า iPhone SE อาจจะไม่มีแล้ว
อืม
แล้วอยู่ๆก็มามี
แต่ข่าวก็กลับมาอีกแล้ว
มีข่าวกลับมาอีกแล้วว่า
อืม
iPhone SE Gen 4 ล่าสุดเลยที่วันนี้เรามาอัปเดตก็คือเขาคาดการณ์ว่า
อืม
Apple จะเปิดตัวปีหน้า
โอ้โฮ
นะครับโดย อาจจะใช้ body ของ iPhone Series X หรือว่า iPhone X
โอ้โฮ
อา มา
อุ๊ยก็โอเคนะ
ใช้ มาใช้เป็นตัวดีไซน์
โอเคนะ
body อะไรอย่างงี้นะ
อืม อื
แล้วก็
มๆๆ
ไส้ในถ้าเปิดปีหน้าไส้ในก็น่าจะเป็นของ iPhone 14 Series เนาะอืม
อืม
ทีนี้จะจริงหรือไม่ก็ต้องรอดูกันนะ รอดูกัน
รอดูฮะ แต่ผมเชื่อว่าก็ยังมีคนซื้ออยู่ดี
ครับผม ใช่ครับ ยังไงก็มีแน่นอน
ยังไงก็มีคนซื้อ มีคนซื้อแน่นอนนะครับ
อา
โอเค งั้นมาดูข่าวที่6กันบ้างนะฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็นข่าวพวกเกี่ยวกับอีเวนต์ในประเทศไทยหน่อยนะครับ ก็คือมีข่าวลือมาใช่ไหมคุณเฟิร์ส
อืม ว่า
ว่า Realme 12 Pro Plus 5G เนี่ย เตรียมจะเปิดตัวในไทยแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ
มันดียังไงครับคุณเฟิร์สรุ่นนี้
ผมว่ามัน ไม่ลือแล้วพลอย
ไม่ลือใช่ไหมฮะ
<chuckles> ไม่ลือแน่นอนครับ ก็ ถ้า ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครตามเพจเราก็คือตอนต้นปีเนี่ย เคยมีรายงานไปแล้วนะครับว่า Realme 12 Pro Plus 5G เนี่ย ผ่านกสทช.มาแล้ว
อ๋อมาแน่ๆมาแน่ๆ
นะครับ ใช่ ฉะนั้นก็มาแน่ๆ ส่วนรุ่นนี้เนี่ย จุดเด่นเขาคืออะไรใช่ไหม เมื่อกี้พลอยถาม
ใช่ฮะมันมีอะไรดีครับผม
เออก็คือ เขาเนี่ยเป็น Mid Range นะครับ เป็นสมาร์ทโฟน Mid Range ที่เอา
อืม
เทคโนโลยีเรื่องราวของกล้อง Periscope ที่อยู่บน
อืม
Flagship เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นSamsung Galaxy S24 Ultra หรือว่า Vivo X100 Pro หรือว่า
อืม
Oppo Find X7 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เอากล้องที่มันซูมได้ดุดันขนาดนั้นน่ะ มาไว้อยู่ในสมาร์ทโฟน Mid Range
อืม
แต่จริงๆ
คุณเฟิร์สพอจะรู้ราคาคร่าวๆไหมประมาณเท่าไหร่ฮะ
เฮ้ย
กำเงินรอแล้วครับกำเงินรอแล้ว
<laughs> ก็ Mid Range เนาะ Mid Range ก็เดาจากตัว Segment เขาก็คง
15,000ได้ไหมฮะ
ไม่พ้นประมาณ หมื่น 14,999 หรือว่า 15,000 16,000 ประมาณนี้แหละ
โอ้โห
นะ เออ แล้วพอคิดดูว่านอกจากเรื่องราวของเอากล้อง Tele หรือว่ากล้อง Periscope จากรุ่นท็อปมาใส่ไว้ในมือถือหลักหมื่นถึง
อืม
20,000 เนี่ย
ครับ
ดีไซน์เขายังสวยด้วยนะ โดยเฉพาะสี Blue Marine
อืมอืมอืม
ที่เคยม
โอ้โหี
ข่าวลือว่า ตอนแรกเขา
สีออกน้ำเงินน้ำทะเลเหรอคุณเฟิร์ส น้ำทะเลเหรอ
ใช่ๆตอนนั้นมีข่าวลือรุนแรงมากเลยนะว่าเขาไปจับมือกับ
อืม
แบรนด์นาฬิกา Casio เปล่า ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
เออ แต่จริง ๆ แล้วท้ายที่สุดก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือเป็นภาพแบบเหมือนปล่อยออกมากันเยอะแยะเลย
อืมอืมอืม
นะครับ
จะเปิดตัวประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะคุณเฟิร์สสำหรับรุ่นนี้ฮะในไทย
ก็ยังไงรุ่น ก็คิดว่าถ้าแบรนด์ปล่อย teaser แล้วก็ไม่น่าเกินเดือนนี้นะครับ เดือนนี้น่าจะได้เห็นกัน
อ๋อโอเค
เนาะ ยังไงใครที่รอรุ่นนี้ก็ติดตามบนแฟนเพจเราได้เลย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจัด hands-on มาให้ได้แน่นอนนะครับ
ครับ
โอเคงั้นมาดูอีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าสนใจในบ้านเราคุณเฟิร์ส
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวปิดท้ายแล้วกันฮะก็คือ Samsung ประเทศไทยเปิดตัว Galaxy Xcover 7นะฮะแล้วก็
โอเค ครับ
Galaxy Tab Active 5ครับมันดียังไงคุณเฟิร์สสองรุ่นนี้
อา เชื่อเลยว่า
มันมีดีอะไรครับ
<chuckles> คนที่ได้ยินหัวข้อ headline เมื่อกี้ที่พลอยอ่านน่าจะงงกันเลยว่าเฮ้ย Samsung มันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ <chuckles>
เออนั่นสิ มันมีดีอะไรครับ
จริงๆ line up เนี้ยครับทาง Samsung เขาเน้นขายแบบ B2B หรือว่าเน้นขายองค์กรธุรกิจ
อ๋อครับ
เนาะเน้นแบบเอาเข้าไปใช้เป็น device ในโรงงานในหน่วยอุตสาหกรรม
อืม
ในหน่วยไซต์งานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยตัวเครื่องเนี่ยก็จะ
อืมๆๆ ประมาณว่าใช้หนักๆเนาะใช้งานหนักๆถึกๆ
อะฮะ ใช่ ถูกต้องเลยพลอยนะก็ตัวเครื่องเนี่ยก็คือเหมือนเขาออกแบบมาให้มันมีความถึกทนอะพลอย
อืมๆๆ
ตัว body เขาเนี่ยก็จะเป็นยาง
อ๋อ
เป็นซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าก็จะไม่ได้แบบว่า
สมชื่อรุ่นนะคุณเฟิร์ส Active เนาะ
อาใช
Cover อย่างงี้
่ ใช่แล้วก็ตัว feature อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการ modify นะเช่นแบบเติมปุ่ม Talkie Talkie เข้าไปเพื่อแบบเอาไว้วอลคุยกัน
อืม
แล้วก็
อุ๊ยเจ๋งนะ
ได้ระบบของ Samsung Knox เข้าไปอยู่ใน
อ๋อรักษาความปลอดภัยเนาะ
device อีกก็มีความปลอดภัยต่อข้อมูลใช่แล้วก็
อืม
หน้าจอเนี่ย
อุ๊ยเหมาะมากเลยอะ
ก็ไปเอา ปุ่ม3ปุ่มไม่รู้ใครเคยทัน Samsung ยุคแรกไหมที่เขาจะมี3ปุ่มอยู่ข้างล่างใต้หน้าจออะ
อืม โอ้คุณเฟิร์สมาถามผมผมก็ทันอยู่แล้วแหละปุ่ม Home ไงปุ่ม
<laughs>
Home ปุ่ม Back ปุ่ม
เออ
Recent App อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โฮนี่ตัวจริงเลยพลอยใช่
ใช่ไหม
เออเขา
โอ้ผมจำได้เลย
ก็ไปเอา3ปุ่มเนี้ยกลับมาไว้บนหน้าจอเพราะว่าเวลาใช้งานใน
อืมอือๆๆ
รูปแบบงานเนี่ยการที่ มันไม่มี physical button เนี่ยมันจะทำให้การใช้งานมันยากใช่เพราะว่าบางทีเราใส่ถุงมือหรือว่ามือเราเปียกสารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช้งานยาก
เออมันยากใช้ยากนะ อืมๆ อื มๆๆ โอ้โฮเขาตอบโจทย์เหมือนกันนะคุณเฟิร์สผมว่า
อา
เจ๋งเลยนะ
ใช่แล้วนอกจากมีตัวมือถือเนี่ยเขาก็จะมีตัวแท็บเล็ตด้วยนะครับแท็บเล็ต
ครับ อืม
อา
โอ้ครบเลยนะครบเลย
ใช่ ซึ่งก็จะเป็นตัว Tab Active 5
อืม
ตัวนี้เขาก็ นอกจากเน้นในเรื่องของ ใช้งานในหน่วยอุตสาหกรรมใน ไซต์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขยายไลน์ไปที่
อืม
การเอาไปใช้เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะพลอยจอคิดเงินน่ะ
อ๋อ
คิดเงินในร้านอะ
POS ใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกเครื่อง POS ใช่ไหมอืมๆๆๆอุ๊ยเจ๋งนะ
เออๆ POS ใช่ ใช่ๆๆก็คือเน้นเอาไปใช้ในรูปแบบนั้นได้ด้วยนะโดยไอ้ตัวแท็บเล็ต
โอ้โฮเจ๋งอะ
ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ ถอดฝาหลังแล้วถอดแบตออก
อืม
ได้เลย
โอ้โฮ
เออแล้วถอดแบตออกเนี่ย
เฮ้ยผมว่าเขา อาๆ
ถอดแบตออกเนี่ยพลอยเขา สามารถเอาสายชาร์จอะเสียบต่อตรงต่อไฟตรงเข้าเครื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่แบต
โอ้เหมือนโน้ตบุ๊กเลยเหรอ
เออเหมือนถอดแบตทิ้งไปเลยแล้วก็เสียบปลั๊ก
โอ้โฮ อือๆๆๆ
เข้ากับบอร์ดโดยตรงแล้วก็ใช้งานได้เลย
โอ้โฮใครมันจะไปใช้หนักขนาดนั้นครับเนี่ย <chuckles> ใช้ทำอะไรครับเนี่ย
เออคือ บางคนเขาอาจจะเหมือนประมาณว่า แบตหมดอะไรงี้เปล่าข้างนอกแล้วก็เลยเสียบตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆฉุกเฉินเนาะ
เออ
อืมๆๆเพราะผมว่าเขาคิดถึง
ก็
ผู้ใช้จริงๆนะฟังก์ชันแต่ละอย่างของเขาอะเออตอบโจทย์นะผมว่า
ใช
เออคุณเฟิร์สแล้วภาพรวมสเปกมันดีไหมเนี่ยสองรุ่นนี้
่ ภาพรวมสเปกก็อยู่ในระดับ Mid Range แหละครับพลอย
อืม
ก็ถือว่าดีนะ
อืมๆๆๆก็ใช้งานแอปทั่วไปได้หมดเนาะ
เออแบบ ใช่ก็อย่างตัว Xcover อย่างเงี้ยชิปก็เป็น Dimensity 6100
ครับ อืมก็รุ่นกลางๆเนาะ
อ่า ใช่ก็คือแบบจะจัดอยู่ในกลางๆเนาะแล้วก็มีพวกแบบ
อา
เขาเรียกอะไรนะรองรับ 5G
อืม
อะไรแบบนั้น
อ้าวคุณเฟิร์สแล้วทำไมเขาไม่ใช้ Exynos อะ
เฮ้ย <laughs>
<laughs> โอ
ก็
้
ก็คิดว่าแบบว่าแฟนคลับคงไม่อยากให้เอามาใส่ใน business มั้งแบบมันแรงเกินอะพลอยมันแรงเกินของ
อื ม อ๋อ
เออของเขาดีนะ Exynos เนี่ย
อืมๆๆโอเคเข้าใจได้แล้วครับมันแรงเกินครับผม
เออ แรงแรงจนร้อนน่ะพลอยเอ๊ย <laughs>
<laughs>
โอเคก็
หลายคนเลื่องลืออยู่ครับ ผู้ใช้ Samsung เลื่องลืออยู่เรื่องนี้ครับครับผม่
<chuckles> ใช ครับก็นั่นแหละ
โอ้โฮแต่ผมว่าเป็น 2รุ่นที่น่าสนใจนะ
ใช่อย่างตัวมือถือก็คือเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 10,900 บาท
10,900 บาท
ใช่ไอ้ตัว Xcover อะครับแล้วก็ตัว
อืม เออคุณเฟิร์สถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยไปซื้อได้ไหม
ครับ ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้
ได้ใช่ไหมอ๋อ
ได้เหมือนกัน ซื้อได้เหมือนกัน
โอ้โฮเฮ้ยไม่แพงนะ
ใช่
10,900 บาท โอ้โฮ
ส่วนตัวแท็บเล็ตก็ประมาณ 21,900 บาทประมาณนี้
อืมแท็บเล็ตมันกี่นิ้วครับคุณเฟิร์ส
มี10นิ้วนะ8
อืมอุ๊ยใช้ได้อยู่นะใหญ่อยู่
9 ประมาณนั้นใช่
โอ้โฮ ใครที่แบบว่าใช้งานเน้นถึกๆทนๆเนี่ยลองดูครับราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะคุณเฟิร์ส น่าสนใจเลยทีเดียว
อืม
โอเค
ครับผม อา
อันนี้ก็คือข่าวทั้งหมดนะคุณเฟิร์สที่วันนี้
ครบถ้วน
เรานำมาอัปเดตกันครับ
ครับก็ หวังว่าทุกคนก็จะชอบกันเนาะ
อืมเราก็จะมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะคุณเฟิร์สทุกอาทิตย์เลยเราก็จะเอาข่าวแบบที่มันน่าสนใจหรือแบบควรต้องรู้ในวงการไอทีหรือเรื่องราวที่มันมีประโยชน์เราก็จะ
ใช่
นำมาบอกเล่ากันครับผม
ครับ
โอเคมีอะไรฝากไหมครับคุณเฟิร์ส
ก็ไม่มีแล้วครับก็เหมือนเดิมครับเราก็จะมาจนกว่าทุกคนจะมาคอมเมนต์เรานะครับพลอย่
ใช มาพูดคุยกับเราสักหน่อยครับเราเหงาเหลือเกินครับสองคน
ครับยังไงใครที่ฟังพอดแคสต์เราตอนเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลังจากจอดรถอะไรเสร็จ
ก็ อืม ฝากคอมเมนต์หน่อย
ก็มาคอมเมนต์บอกเล่ากันหน่อยได้นะ
เออ ใช่แล้วอย่างที่เราบอกนะคุณเฟิร์สอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์มาบอกพวกเราหน่อยครับเดี๋ยวเราไป
เออว่า ครับ
คุยแคะมาให้ครับผม
ใช่ครับพลอย
แล้วก็พบกับพวกเราทุกอาทิตย์เนาะคุณเฟิร์ส
ครับก็ถ้าหากเราสองคนไม่ติดภารกิจอะไรเราก็จะมาทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับมาแน่นอนสองทุ่มเป็นต้นไป
โอเค อืม มาแน่นอน ครับ อืม
นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคุณเฟิร์ส
ครับผม
โอเค ไปก่อนแล้วนะฮะสำหรับ EP นี้ครับผมไปแล้วฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ